วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรธรรมวิธาน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรธรรมวิธานณวัดสุคันธาวาสอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูศรีสมุทรวาหะเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2564 เป็นพระราชาคณะมีนามว่าพระวชิรธรรมวิธาน พระวชิรธรรมวิธานเจ้าอาวาสวัดสุคันธาวาสและเจ้าคณะอำเภอบางบ่อฉายาสมาหิโตอายุ 58 ปีพรรษา 37 นามเดิมสมนึกสุขมะเกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2506 อุปสมบทเมื่อปี 2526 ณ วัดปานประสิทธารามอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและสอบได้เปรียญธรรม 6 ประโยคณ สำนักเรียนวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ได้รับการยกย่องและประกาศเกียรติคุณจากทางอำเภอบางบ่อให้เป็นบุคคลต้นแบบที่ช่วยงานราชการ นอกจากนี้ยังสนับสนุนการศึกษาทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์มอบทุนการศึกษาและบริจาคทรัพย์ก่อสร้างอาคารการศึกษารวมทั้งเป็นประธานจัดโครงการบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ในโอกาสสำคัญต่างๆจึงนับเป็นพระนักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในหลักพระธรรมคำสอนจนเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชน วันนี้ที่ห้องประชุมสีทองโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์มีพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่าจำนวน 3 เครื่องสำหรับใช้รักษาผู้ป่วยโควิด -19 เนื่องจากการระบาดระลอกใหม่ส่งผลเป็นวงกว้างทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากขณะที่หลายโรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือภาวะพร่องออกซิเจนเพื่อเพิ่มโอกาสของการรอดชีวิตจากอาการป่วยหนักได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย ซึ่งโรงพยาบาลจะนำอุปกรณ์ที่ได้รับพระราชทานนี้ไปใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 อย่างเต็มกำลังเพื่อให้ประชาชนทุกคนพ้นจากวิกฤตและการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ต่อไป
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริด โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้น ภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ